ตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ w w w t h a i n e w s p r d g o t h ประชาธิปไตยจากฐานรากค,คือสะพานสำคัญสู่การพัฒนาประเทศมาร่วมเปิดมุมมองใหม่ของการเมืองภาคประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งจัดไทยและต่างประเทศในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่26สร้างสะพานประชาธิปไตยจากฐานรากเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยวันที่1-2พฤศจิกาย,ยานนี้ลงทะเบียนร่วมประชุมออนไลน์ได้ที่ www.kpi.ac.th ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการเท่าทัานป้องกันภยัยทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภยัยภาคกลาง AM 1467กิโลเฮิรตซ์ ประชาธิปไตยจากฐานราคือสะพานสำคัญสู่การพัฒนาประเทศมาร่วมเปิดมุมมองใหม่ของการเมืองภาคประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งจัดไทยและต่างประเทศในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่26สร้างสะพานประชาธิปไตยจากฐานรากเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยวันที่1-2พฤศจิกายนนี้ลงทะเบียนร่วมประชุมออนไลน์ได้ที่ www.kpi.ac.th ง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรมตอนพระภิกษุนั่งมอเตอร์ไซค์ต้องสวมหมวกกันน็อกหรือไม่โยมวินครับหลวงพี่ไปส่งอาตมาที่วัดหลักสี่หน่อยเออหลวงพี่สวมหมวกกันน็อกหน่อยนะครับเอ,อเมื่อกี้ผมเพิ่งโดนจับมาอาตมาคงสวมให้ไม่ได้หรอกโยมมันผิดวินัยนะ่ะอย่าก,กังวลไปเลยนะคะตามกฎหมายแล้วไม่ให้ใช้บังคับกับพระสงฆ์สัม,มเนนนักพรตนักบวช หรือคนที่นับถือลัทธิศาสนาอื่นที่ใช้ผ้าหรือสิ่งอื่นโพกขัวตามหลักศาสนาของเขาเพราะฉะนั้นแล้วหลวงพี่ไม่ต้องสวมหมวกกันน็อกก็ไม่ผิดกฎหมายนั่นเองค่ะแต่ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหลวงพี่ก็อาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะนิมนม์เลยครับหลวงพี่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับผมอยากทำบุญครับ หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรมติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศหรือโทรสายด่วนยุติธรรม1111กด77นะ <c oughs> จะบอกให้ ประชาธิปไตยจักฐานรากคือสะพานสำคัญสู่การพัฒนาประเทศมาร่วมเปิดมุมมองใหม่ของการเมืองภาคประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งจัดไทยและต่างประเทศในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่26สร้างสะพานประชาธิปไตยจักฐานรากเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยวันที่1-2พฤศจิกายนนี้ลงทะเบียนร่วมประชุมออนไลน์ได้ที่ www.kpi.ac.th ราะประชาธิปไตยจักฐานรากคือสะพานสำคัญสู่การพัฒนาประเทศมาร่วมเปิดมุมมองใหม่ของการเมืองภาคประชาชนโดยผู้เชี่ยวชาญทั้งจากไทยและต่างประเทศในการประชุมวิชาการสถาบันพระปกเกล้าครั้งที่26สร้างสะพานประชาธิปไตยจากฐานรากเพื่อความยั่งยืนของประเทศไทยวันที่1-2พฤศจิกายนนี้ลงทะเบียนร่วมประชุมออนไลน์ได้ที่ www.kpi.ac.th สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะโดยเริ่มที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ จังหวัดลำปางนะคะ AM 5 4 9กิโลเฮิรตซ์เป็นสถานีแรกค่ะแล้วก็เชิญชวนให้ติดตามอีกทั้ง3ภูมิภาค3สถานีด้วยนะคะมีการเชื่อมสัญญาณเข้าด้วยกันทั้ง4ภูมิภาคเลย,เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะอยู่กับดิฉันนัทวิภามานันมาตรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะกันในวันพฤหัสบดีนะคะที่31ตุลาคมแล้วนะคะเป็นวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะคะแล้วก็ยังเป็นวัน เทศกาลฮาโลวีนด้วยนะคะถ้าใครเนี่ยที่ติดตามทางช่องทางไลฟ์ a c e b o o k ของเราก็จะเห็นล่าว่ามีการประดับตกแต่งทั้งอินโฟนะคะแบ็กกราวด์ต่างๆที่เป็นในส่วนของฮาโลวีนเนาะแล้วก็มีในเรื่องของของตกแต่งเล็กน้อยด้วยนะคะเป็นพร็อพกันเพื่อให้คุณผู้ฟังที่ได้รับฟังผ่านช่องทาง Facebook Live ได้สนุกกันไปด้วยกันด้วยนะคะกับเทศกาลแบบนี้ค่ะแต่สําหรับวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนไอ้ก็ยังคงมีเรื่องราวต่างๆมากม ในส่วนของการเตือนภัยหรือว่าการเท่าทันภัยต่างๆในหลายๆด้านเนาะมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะสําหรับวันนี้เนี่ยเราเริ่มกันที่เรื่องของเส้นทางพายุกันก่อนว่าตอนนี้มีการอัปเดตถึงพายุใต้ฝุน่นกองเรนะคะที่เช้าวันนี้วันที่31นี้แหละค่ะพายุนะคะยังคงเคลื่อนตัวทางตะวันออกตะวันตกเฉียงเหนือค่ะไป แล้วก็คาดว่าจะเคลื่อนไปทางเกาะไต้หวันนะคะในวันนี้ก็เลยจะแจ้งเตือนให้ทุกๆคนนะคะได้ทราบถึงพายุลูกนี้แล้วก็เรามาระวังในเรื่องของการเดินทางไปทางด้านเกาะไต้หวันในวันนี้นะคะถึงวันพรุ่งนี้วันที่1พฤศจิกายนค่ะให้มีการตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางนะคะแล้วก็ สำคัญเลยพายลุลูกนี้นะคะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะก็ยังไม่ต้องกังวลกันนะคะสำหรับพายุนี้ค่ะต่อมานะคะเป็นการรายงานสถานการณ์การจ่ายน้ำของทางกปภสาขาแม่ริมที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเขาได้มีการรายงานรวบเลยนะคะทั้งตั้งแต่วันที่27ตุลาคมมาจนถึงวันที่ 30ตุลาคมเลยค่ะสำหรับสถานการณ์การจ่ายน้ำนะคะสำหรับวันที่27ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะน้ำปิงบริเวณสถานีผลิตน้ำแม่ริม2นะคะมีระดับลดลงทำให้น้ำดิบไม่เข้าในบ่อพักเจ้าหน้าที่นะคะจึงได้ขุดทรายบริเวณปากทางเข้าบ่อพักน้ำดิบแต่พบว่าสูบน้ำได้น้อยแล้วก็ระดับน้ำลดลงเรื่อยๆค่ะจึงมีการเปลี่ยนจุดสูบน้ำดิบจากจุดเดิมไปที่จุดสูบน้ำดิบที่ต่ำกว่านะคะแต่ว่าพบว่าจุดดังกล่าวเนี่ยมีตะกอนทราย ทับถมจํานวนมากเช่นกันก็ทําให้เครื่องสุบน้ําทั้ง2เครื่องนี้ไม่สามารถสุบน้ําได้ทีนี้ต่อมาในวันที่28นะคะในวันที่28ตุลาคมทางด้านเจ้าหน้าที่ก็พยายามแก้ไขในส่วนของเรื่องนี้โดยการชักลากต้นไม้นะคะที่ติดขวางท่อทางดูดแล้วก็ขุดลอกทรายเพื่อเปิดทางน้ําให้ไหลเข้าทางของบ่อพักแล้วก็แต่ว่าไม่ให้เข้าบ่อให้เข้าบ่อทาง จุดเดิมนะคะไม่ให้เข้าจุดใหม่จะมีจุดเดิมแล้วก็บออพักจุดใหม่เนาะก็จะมีกิฟต์แคมเกอร์นะคะ2อัน และก็พอในวันที่29ตุลาคมค่ะก็ยังคงผลิตน้ําได้ลดลงนะคะกําลังการผลิตเนี่ยลดลงค่ะก็ได้มีการประสาเนเจ้าหน้าที่ในส่วนเรื่องนี้ด้วยนะคะให้เข้ามาทําความสะอาดทางท่อทางดูดแต่ว่าไม่สามารถดําเนินการได้เนื่องจากว่ากระแสะน้ําไหลเชี่ยวเกินไปค่ะก็ได้มีการถอดท่อทางดูดเครื่องที่1แล้วก็เครื่องที่2อออกเพื่อที่จะลดระยะความยาวให้พ้นจากตะกอนทรายนะคะแต่ก็ไม่สามารถ ถอดท,ท,ท่อได้นะคะอันนี้สําหรับในวันที่29ก็มีการแก้ปัญหากันต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่27เลยทีนี้พอวันที่30ก็เริ่มผลิตน้ํานะคะโดยใช้เครื่องสูบน้ําเครื่องที่1เครื่องเดียวแล้วค่ะเพราะว่าเครื่องที่2ไม่สามารถใช้ได้แล้วนะคะจ่ายน้ําแบบควบคุมแรงดันเนื่องจากยังไม่สามารถผลิตน้ําได้แบบเต็มกําลังค่ะก็มีการประสานเจ้าหน้าที่จากทางด้านกพพ เขต9เพิ่มเติมอีกเพื่อเข้าตรวจสอบและก็ร่วมนะคะแก้ไขปัญหาสำหรับเรื่องของเครื่องสูบน้ำแล้วก็ท่อทางดูดของเครื่องที่2ด้วยก็เป็นปัญหาอีกหนึ่งอย่างที่สำหรับชาวบ้านที่อยู่แม่ริมนะคะที่ได้รับผลกระทบในบางชุมชนเนาะในส่วนต่อมาเนี่ยยังเป็นในจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะคะแต่เป็นทางด้าน ช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ําท่วมนะคะเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ถ่ายน้ํามันเครื่องรถจักรยานยนต์นะคะที่ทางด้านมูลนินธิพระดาบทค่ะออกหน่วยบริการตรวจเช็คและก็ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทางด้านของอุปกรณ์ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ารถจักรยานยนต์ค่ะทางด้านนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรน,นะคะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุก,การ ขออภัยค่ะกรรมการและผู้ช่วยเลข,ขาธิการมูลนิธิพาัดาบทนะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่และลูกศิษย์โรงเรียนพาัดาบทรุ่นที่47 ก็มีทั้งหมด53คนนะคะจากจังหวัดสมุทรปราการและคุณครูนักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพป่าซางจังหวัดลำพูนวิทยาลัยอาชีพแจห้ห่มก็จังหวัดลำปางนะคะเข้าร่วมด้วยกว่า40คนซึ่งทั้ง2วิทยาลัยเป็นสถาบันอาชีวศึกษาที่อยู่ในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบดค่ะ ได้เดินทางมายัางเทศบาลตำบลหน,นองแฝกนะคะที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ออกหน่วยให้บริการตรวจเช็คและก็ซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านทั้งโทรทัศน์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กตู้อบไมโครเวฟนะคะแม้กระทั่งเตารีดนะคะหรือว่ากระติกน้ำร้อนหม้อหุงข้าวเครื่องดูดฝุ่นเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมต่างๆเลยเครื่องปรับอากาศด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ะะตลอดจนเปลี่ยนทายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ให้ด้วยซ่อมเครื่องจักรกลทางการเกษตรค่ะให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลหน,นองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่หลังสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ได้คี่คลายลงแล้วนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันทางด้านโรงเรียนเศรษฐีวิทยาที่ตำบลหนองแฝกเชนก่นกันก็เป็นโรงเรียนที่เปิดสอนในระดับอนุบาลถึงประถมศึกษาชั้นปีที่6ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่ได้รับผลกระทบจากน้ําท่วมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ส่งผลให้เกิดน้ําท่วมขังเป็นเวลาหลายวันค่ะสร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนมูลนิธิพระดาบทก็เลยได้ส่งคุณครูแล้วก็นักเรียนช่างและก็ผู้ที่มีจิตอาสานะคะเข้ามา ช่วยเหลือช่วยงานช่วยกันนะคะเข้าไปเร่งฟื้นฟูซ่อมแซมพวกสายไฟต่างๆในห้องเรียนหรือว่าในห้องปฏิบัติการต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนะคะพร้อมกับช่วยในเรื่องของการบำรุงรักษาทาสีนะคะทาสีใหม่ให้กับอาคารที่ได้รับความเสียหายด้วยเพื่อปรัปรุงให้โรงเรียนกลับมาสวยงามเหมือนเดิมค่ะทั้งนี้นะคะโรงเรียนพระดาบทมูลนิธิพระดาบทเป็นองค์กร สาธารณกุศลค่ะที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มานาถบาพิตรทรงพักกรุณาโปรดเกล้าให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2518นะคะเพื่อให้การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาแล้วก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ด้วยให้ได้ศึกษาวิชาชีพต่างๆเพื่อนําความรู้ไปประกอบวิชาชีพอย่าง หลากหลายนะคะช่วยเหลือตนเองได้ช่วยเหลือครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติต่ตอไปได้ด้วยค่ะในระหว่างการศึกษานะคะแบบอยู่ประจำระยะเวลาหนึ่งปีไม่ต้องเสียค่าใช้ใจ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะโดยจะได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณเป็นทุนการศึกษารวมถึงค่าเล่าเรียนอุปกรณ์การเรียนแล้วก็อาหารที่พระอาศัยด้วยนะคะปัจจุบันนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหา ขอภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระประมนินทรรามาธิบดีสีสินทรมหาวชิราลงกรนะคะพระวะชิระเก้าเจ้าอยู่หัวค่ะได้ทรงดำรงตำแหน่งประธานกรรมการกิจมศักดิ์แล้วก็ทางด้านของ สมเด็จพระกน,นิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบร,รมราชกุมารีค่ะทรงดํารงตําแหน่งรองประธานกรรมการกิติมศักดิ์เช่นกันนะคะเป็นทั้งสองท่านเลยทั้งนี้นะคะผู้ที่สนใจศึกษาที่โรงเรียนพระดาบดสมุทรปราการค่ะซึ่งจะมีการเปิดการเรียนการสอนทั้งหมด8หลักสูตรด้วยกันนะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ กับทางด้านโรงเรียนพระดาบดละกันค่ะเพราะว่าได้มาช่วยเหลือเนาะมาช่วยเหลือกันที่จังหวัดชิงใหม่นะคะก็จะมีทั้งหลักสูตรวิชาช่างยนต์หลักสูตรวิชาชีพช่างไฟฟ้านะคะหลักสูตรวิชาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์หลักสูตรวิชาชีพช่างซ่อมบำรุงหลักสูตรวิชาชีพการเกษตรพอเพียงหลักสูตรวิชาชีพช่างไม้เครื่องเรือนค่ะหลักสูตรวิชาชีพช่างเชื่อมแล้วก็หลักสูตรเคหะบริบาลสะ บริวารน,นั่นเองค่ะสามารถสมัครเข้าเรียนได้ที่เว็บไซต์ของทางด้านมูลนิธิพระดาบทได้เลยนะคะสามารถเซิร์ชหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยตามชื่อเลยนะคะมูลนิธิพระดาบทค่ะหรือว่าสมัครเรียนได้ที่สถาบันอาชีวศึกษาที่อยู่ในโครงการอาชีวะช่างสร้างช่างฝีมือก็ได้นะคะตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทค่ะ ก็เป็นทั้งเรื่องดีๆนะคะที่การช่วยเหลือกันของชาวทางด้านจากสมุทรปราการเลยมาช่วยกันถึงที่เชียงใหม่เลยนะคะต่อกันที่จังหวัดลำปางบ้างค่ะของทางด้านจังหวัดลำปางนะคะก็เป็นเรื่องของมอบสิ่งของเหมือนกันมอบสิ่งของให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะของทางด้านสถาบันวิจัยจุฬาพรค่ะนายบัญชาเต,เตชัสกุลนะคะรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาพร ฝ่ายกิจกรรมศึกพิเศษนะคะเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน800ชุดมอบให้แก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางค่ะโดยมีทางด้านนางสาวนิตยาพงพาณิชย์รองผู้ว่ารา,ราชการจังหวัดลำปางรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะคะแล้วก็มีทั้ง นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่นในพื้นที่ก็ร่วมให้การต้อนรับด้วยแล้วก็รับมอบด้วยค่ะรับมอบสิ่งของพระราชทานนี้แก่ผู้ประสบภัยด้วยนะคะได้ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางค่ะนางสาวนิตยาพงพาณิชย์ได้มีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดลำปางในห้วงตั้งแต่วันที่27กันยายนที่ผ่านมามาจนถึงวันที่7ตุลาคมเลยนะคะว่าก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สินบ้านเรือนพื้นที่ ที่การเกษตรประมงปศุสัตว์และก็สิ่งสาธารณะประโยชน์ด้วยในพื้นที่รวมเนี่ยทั้งหมด13อำเภอ87ตำบลและ7 717หมู่บ้าน ได้รับผลกระทบความเสียหายเยอะมากทั้งมีผู้เสียชีวิตจํานวน5รายทรัพย์สินบ้านเรือนได้รับความเสียหายเนี่ยกว่า10,000หลังนะคะสถานที่ราชการ6แห่งวัด1แห่งค่ะพื้นที่การเกษตรเสียหายมากกว่า10,000ไร่นะคะแล้วก็ยังมีในด้านของการประมงแล้วก็ด้านปศุสัตว์อีกด้วยที่ได้รับความเสียหายนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการสำรวจเพิ่มเติม,ตมค่ะเนื่องจากว่าน้ำท่วมพื้นที่เป็นบริเวณกว้างในชุมชนบางชุมชนอาจจะยังเข้าไปสำรวจไม่ถึงนะคะก็เลยยังอยู่ ู่ในช่วงของการสำรวจความเสียหายเพิ่มเติมต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะสถานการณ์ปัจจุบันเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะก็อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและฟื้นฟูในด้านต่างๆด้วยที่ได้รับความเสียหายทางด้านของจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิน่นต่างๆมูลนิธิหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะภาคเอกชนก็ได้มีการดําเนินการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแล้วนะคะสําหรับพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานครั้งนี้ค่ะนับเป็นพัก กรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะที่ทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยในทุกของพี่น้องประชาชนชาวไทยอยู่เสมอชาวลำปางนะคะก็รู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้นนะคะอย่างที่สุดไม่ได้ของศาสตราจารย์ดรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรวัยลักษณ์อัคร,ราชกุมารีนะคะกรมพระศรีสว่างควัตวรัตติยราชนารีค่ะองค์เป็นทางท่านเป็นองค์ประธานเนาะเป็นองค์ประธานของสถาบันวิจัยจุฬาภรน,นั่นเองที่ได้มีการมอบหมายให้ทางด้านของฝ่ายกิจกรรมพิเศษนะคะรองประธานของสถาบันมามอบ มามอบสิ่งของให้กับพี่น้องชาวลําปางนั่นเองค่ะอีกสักหนึ่งเรื่องนะคะทางด้านของฝุ่น PM 2.5บ้างเนื่องจากว่าเขา ใกล้ฤดูหนาวแล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วในบางจังหวัดนะคะที่ทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาพูดถึงว่าเข้าสู่ฤดูหนาวไปเมื่อตั้งแต่วันที่29ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราต้องระวังการในในส่วนของฤดูหนาวก็จะเป็นเรื่องของฝุ่นละอองแล้วค่ะฝุ่น PM 2.5อนะคะอันนี้เป็นทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะนางสาวแพททองทานจินวัฒน์นะคะได้มีการสั่งการให้ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้วก็ทางด้านของรัรฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยให้ร่วมมือกันนะคะหารือร่วมกันค่ะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เร่ง แก้ไขปัญหาเรื่องของฝุ่น PM 2.5ด้วยเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมการรับมือกับสถานการณ์ตั้งแต่เนิ่นๆน,น,นะคะแล้วก็ว่าจะต้องทำอะไรบ้างในส่วนของการภาวะที่เข้าสู่หน้าหนาวรวมไปถึงปัญหาภาคเกษตรกรด้วยว่าจะมีมาตรการอย่างไรบ้างอย่างเช่นไม่รับซื้อข้าวโพดอ้อยนะคะจากการเผาทั้งในและต่างประเทศรวมถึงปัญหาฝุ่นควันจากรถยนต์และภาคอุตสาหกรรมด้วยค่ะก็จะมีการขอความร่วมมือกับกระทรวงต่างๆต่อไปถ้ายังเรื่องของอุตสาหกรรมหรือ ฝุ่นควันรถยนต์อาจจะมีการขอความร่วมมือจากทางด้านกระทรวงคมนาคมต่อไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สําคัญในส่วนของการเข้าสู่ฤด,ดูหนาวเนาะถ้าเข้าสู่ฤด,ดูหนาวยังเป็นทางการอากาศจะแห้งลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีฝุ่นควันเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังทุกคนจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะสําหรับวันนี้เหมือนที่ให้เกินไปในช่วงแรกนะคะที่ เป็นวันวันฮาโลวีนเนาะเทศกาลวันฮาโลวีนงั้นเรามาเตือนภัยมิจฉาชีพกันนิดนึงกันดีกว่าค่ะทางด้านของพลตํารวจตรีสิริวัตรด,ดีพอนะคะรองโฆษกสํานักง,งานตํารวจแห่งชาติได้มีการออกมาเตือนให้ระวังภัยห้าผีนะคะสําหรับวันเทศกาฮลฮาโลวีนแบบนี้ห้าผีมิจฉาชีพช่วงวันฮาโลวีนค่ะ อย่างแรกผีแรกเลยผีขายของนะคะหลอกขายสินค้าราคาถูกแต่ได้รับสินค้าไม่ตรงปกค่ะผีที่2คือผีดูดซับนะคะแชร์ลูกโซ่หลอกชักชวนให้ลงทุนหรือหลอกเอาเงิน ผีที่3ก็คือผีหลอกรักนะคะแอบอ้างเป็นชาวต่างชาติบ้างว่าแบบหน้าตาดีบ้างฐานะดีบ้างนะคะแล้วก็หลอกให้โอนเงินค่ะและผีผีที่4ก็คือผีทักแชทนะคะแอบอ้างเป็นหน่วยงานราชการนะคะมีการแนบลิงก์ให้กดหรือว่ามีการให้ติดตั้งแอปพลิเคชันดูดเงินแล้วก็หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลค่ะและผีสุดท้ายผีที่5นะคะผีชวนเปิดหลอกให้เปิดซิม ผีซิมผีบัญชีม้านะคะเพื่อนำไปใช้ในการกระทำความผิดนั่นเองค่ะก็นอกจากนี้นะคะทางด้านพลตำรวจ ตรีสิริวัน์นะคะได้ฝากเตือนพี่น้องประชาชนไว้ด้วยให้ระมัดระวังในช่วงของการเดินทางช่วงเทศกาลฮัลโลวีนด้วยค่ะก็หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดแล้วก็ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะเพื่อป้องกันการพัดหลงหรือว่าถูกล่อลวงนะคะถ้าใครมีเบาะแสนะคะเกี่ยวกับเรื่องผีห้าผีต่างๆเป็นเรื่องของมิจฉาชีพเนาะสามารถโทรสายด่วนได้เลย191นะคะหรือว่า1599และอีกหเบอร์ค่ะ1 4 4 1 1,4,4,1นะคะได้ตลอด24ชั่วโมงเลยอันนี้ก็เป็นอีกมิจฉาชีพหนึ่ง เือนภัยอีกสักหนึ่งเรื่องดีกว่าก่อนที่เราจะจากกันเนาะมิจฉาชีพค่ะอย่าหลงเชื่อเรื่องของแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สํานักง,งานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้ออกมาแจ้งเตือนว่าไม่มีนะคะในส่วนของแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็นําสัญลักษณ์นําชื่อที่อยู่ต่างๆไปหลอกลวงให้ดําเนินการเรื่องของภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างหรือการทําธุรกรรมต่างๆนะคะก็ป้องกันความเสียหายเนาะอย่าหลงเชื่ออย่าโอนเงินอย่าให้ข้อมูลส่วนตัวอย่าแอดไลน์อย่ากดลิงก์ต่างๆอย่า,าดาวน์โหลดแอป ก็มีการยืนยันจากทาง,ทางด้านสำนักง,งานส่งเสริมการปกรครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ว่าไม่เป็นความจริงนะคะในส่วนของเรื่องนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่คือเท่าทานป้องกันภัยสําหรับวันนี้นะคะสําหรับภาคเหนือของเราที่ไอยนามาฝากการมีภัยหลายๆด้านเลยสําหรับวันนี้ไอต้องขอขอบคุณนะคะสําหรับการติดตามรับฟังและก็รับชมรายการเท่าทานป้องกันภัยด้วยและขอขอบคุณการอํานวยการผลิตรายการโดยคุณรัฐพิพันธ์อุดขันจริงผอสวทพเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 5 4 9กิโลเฮิรตซ์ค่ะตอนนี้ไอ้จะขอส่งต่อไปที่สวทพเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ